พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเฮติซึ่งอยู่ในอเมริกากลางนะคะ มีข่าวค่ะเกี่ยวกับการลักพาตัวเด็กแล้วก็ผู้หญิงณตอนนี้นับรวมๆกันแล้วประมาณ สามร้อย คนเลยทีเดียว ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอาชญากรรมที่คนทั้งประเทศตอนนี้กำลังออกมาประท้วงเลยนะคะ เพราะเหมือนกับว่าตำรวจไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับว่าประเทศเฮติที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่ไหน ซึ่งเฮตินะครับก็เป็นประเทศที่อยู่ในแถบทะเลแคริบเบียนในทวีปอเมริกากลางอยู่ห่างจากสหรัฐไม่ไกลนะครับเพราะว่าด้านบนที่อยู่ตรงนี้ก็คือรัฐเอ่อเมืองไมอามี่ของสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ห่างมาประมาณนี้ก็จะเป็นประเทศเฮติแต่ว่าความแตกต่างของเศรษฐกิจนะครับแตกต่างกันมากเพราะว่าสหรัฐก็เป็นประเทศมหาอำนาจส่วนเฮติก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกซึ่งการก่อเหตุของแก๊งอาชญากรรมนะครับที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ชาวเฮติไม่พอใจรัฐบาลที่ไม่สามารถออกมาคุ้มครองประชาชนได้ก็เลยมีการออกมาประท้วงตามท้องถนนครับ
อืม ใช่ค่ะ
ความตึงเครียดของการประท้วงขยายวงกว้างมากขึ้นในกรุงปอร์โตแปรงซ์ของเฮติจากการที่ประชาชนหลายพันคนออกมาประท้วงตามท้องถนนเพื่อระบายความคับแค้นที่เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายไม่สามารถปกป้องประชาชนจากความรุนแรงของแก๊งอาชญากรรมต่างๆได้โดยเฉพาะแก๊งลักพาตัวซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้มีรายงานว่าผู้หญิงและเด็กถูกลักพาตัวไปแล้วมากกว่า สามร้อย คนซึ่งเป็นตัวเลขการก่อเหตุลักพาตัวที่สูงกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สาม เท่าทำให้ตอนนี้ผู้หญิงแล้วก็เด็กทั่วประเทศกำลังใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่รู้ตัวนะครับว่าจะถูกลักพาตัวเมื่อไหร่ จากข้อมูลขององค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟระบุว่าเด็กและผู้หญิงถูกแก๊งอาชญากรรมลักพาตัวไปเพื่อเรียกค่าไถ่หรือใช้เป็นตัวประกันเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างหลายคนสูญหายแล้วก็เสียชีวิตส่วนคนที่รอดชีวิตกลับมาได้ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวไปตลอดชีวิตองค์การยูนิเซฟจึงเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวและนำผู้ที่ถูกลักพาตัวในเฮติให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
สถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะในภาพข่าวเนี่ยขยับจากการประท้วงไปสู่การจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะกับการลักพาตัวแล้วก็การก่ออาชญากรรมรวมถึงแน่นอนว่าประเทศเฮติเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีสภาพความเป็นอยู่ที่ประชาชนก็ยากจนเลยทำให้ประชาชนออกมาประท้วงอย่างหนักนะคะด้านนายกรัฐมนตรีของเฮติค่ะแอเรียลเฮนรี่ก็ได้ออกมาปราบปรามแก๊งอาชญากรรมและคุ้มครองประชาชนโดยผู้ประท้วงส่วนใหญ่นะคะก็มีการใช้เสื้อผ้าปิดหน้าปิดตาทีนี้ลองไปฟังเสียงผู้ประท้วงนะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆจากการที่เขามาประท้วงคืออะไรค่ะ
Nou nan lari a pou nou mande sekirite, n ap mande Ariel avèk Elbe sekirite nan peyi a paske moun pa ka viv lakay yo, moun pa ka viv nan peyi paske Ti Lapli avèk Izo vle pran peyi, vle pran Kafou Fèy nan men moun.
Nou menm pèp Kafoufèy la, nou pa jwe nou menm. Nou pa soti pou griyen dan, nou nou soti pou bon. E si pa jwenn jistis, e n ap pran jistis la. Bwa Kale a te fè nou kanpe l, n ap pran Bwa Kale a an men kounye a la. Si w pa vle pran, n ap pran lan men.
ผู้ประท้วงก็บอกว่าตอนนี้คือแก๊งอาชญากรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะชุกชุมมากๆ แล้วที่สำคัญคือเด็กกับผู้หญิงคนที่เขารักถูกจับตัวเป็นหลักร้อยคน แต่ทำไมรัฐบาลหรือว่าตำรวจถึงทำอะไรไม่ได้อะนะคะ
ครับ
คือการประท้วงในครั้งนี้จาก สิบ เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันค่ะคุณผู้ชมทำให้ตำรวจเนี่ยต้องยิงแก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุม มีการรายงานว่าผู้ประท้วงได้มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะทำให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย และเมื่อวานนี้ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในเมืองหลวงของเฮติก็ต้องมีการปิดให้บริการ แล้วก็เพิ่มความคุ้มครองอย่างแน่นหนา ส่วนเจ้าหน้าที่ในสถานทูตก็ถูกสั่งห้ามออกไปข้างนอก จนกว่าสถานการณ์การประท้วงจะสงบลงค่ะ
เพราะว่าการลักพาตัวที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงและเด็กชาวเฮติเท่านั้นที่ถูกลักพาตัว
ค่ะ
แต่ว่ามีชาวต่างชาติที่เข้าไปทำงานในเรื่องของมนุษยธรรมตรงนี้ที่เป็นเป้าหมายของการลักพาตัวด้วย ซึ่งทางยูนิเซฟก็เตือนนะครับว่าปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปอเมริกา ได้กระตุ้นให้เกิดภาวะขาดอาหารครับ โดยเด็กหนึ่งในสี่คนที่เฮติในตอนนี้เป็นโรคขาดสารอาหารเรื้อรัง หลายคนอยู่ในขั้นรุนแรง โดยระบบการรักษาพยาบาลในท้องถิ่นก็ไม่มียา แล้วก็ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ที่เพียงพอ และโรงเรียนก็ถูกโจมตีจนต้องปิดการเรียนการสอน ขณะที่กลุ่มอาชญากรที่ก่อความรุนแรงทั่วประเทศ ก็ยิ่งทำให้การส่งความช่วยเหลือจากนานาชาติเข้าไปทำได้ยากมาก ซึ่งสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ เปิดเผยข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ บอกว่ามีประชาชนหลบหนีออกมาจากเฮติประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย คนเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็หนีความยากจนแล้วก็หนีอันตรายจากแก๊งอาชญากรรมนะครับ ก็มีทั้งผู้ที่ลี้ภัยแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายเข้าไปในประเทศอื่น ก็เป็นผลมาจากปัญหาความยากจนแล้วก็ความรุนแรงโดยฝีมือแก๊งต่างๆครับ
ค่ะจากปัญหาความยากจนจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาซ้ำเติมคนเฮติด้วยแก๊งอาชญากรรมลักษณะแบบนี้นะคะที่สำคัญคือไม่ใช่แค่มีชาวเฮติอย่างเดียวแต่ว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยค่ะถูกลักพาตัวไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางรัฐบาลของเฮติจะต้องรีบจัดการเพราะว่ามันอาจจะกระทบนะคะต่อเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ